สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด จอนนี่มือปราบ สุดเดือด ตำรวจรับเงินโจร ปล่อยผู้ต้องหายิงสารวัตรแบงค์หนีต่อหน้า ลั่นไม่ควรมีสีกากีบนร่างกาย จากกรณีมีการออกหมายจับ 6 นายตำรวจที่ไปร่วมงานเลี้ยง บ้านกำนันนก และมีเอี่ยวกับคดียิง พันตำรวจตรีศิวกร สายบัว หรือสารวัตรแบงค์ สวสทล1กก2บกทลเสียชีวิต หลังสอบสวนแล้วพบว่ามีส่วนช่วยทำลายหลักฐาน และพาผู้ต้องหาหลบหนี ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุด ดาบตำรวจตรี ยุทธพลศรีสมพงษ์หรือจอนนี่มือปราบอินดี้ ผู้บังคับหมู่กองกำลังการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี และอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กตะลึงกรุงจอนนี่มือปราบถึงกรณีดังกล่าวว่า นี่คือ1ใน6ตำรวจที่ถูกออกหมายจับที่เลวมากๆ ไม่สมควรที่จะต้องมีเครื่องแบบสีกากีสวมใส่บนร่างกายเลย รับเงินโจรจนเคยชิน จนลืมเพื่อนร่วมอาชีพของตนที่ถูกยิง ไอ้นิมิตตำรวจจราจรเมืองนครปฐมขับคุ้มกันกำนันออกมาหลังก่อเหตุปล.ปืนของมันด้วยเลวสุดๆ สมควรที่ถูกตำรวจทั้งประเทศประนาม ข่าวถัดมาผลชันสูตรหน่องท่าผา พี่ชายลั่นภูมิใจน้องตายอย่างหมาพิษบู ไม่ใช่ชิสุ หลังจากที่หน่องท่าผาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัญเนื่องจากคนร้ายได้ยิงปืนต่อสู้กับตำรวจหลายนัดทำให้ชุดสืบสวนกองบัญชาการสอบสวนกลางได้วิสามัญหน่องท่าผาหรือนายธนัญชัย มั่นมากอายุ 45 ปี หลังจากที่หลบหนีมาที่ซอยโรงเจร้างหลังวัดแท่นดงรังอำเภอท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรี ก่อนหน้านี้นายสมชายสุดตาผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ตำบลหนองกบที่ได้เดินทางมายังบ้านของนายหน่องท่าผาบอกว่ากำลังจะพาญาติของนายหน่องท่าผาไปที่สภ.ท่าเรือซึ่งไม่เคยทราบมาก่อนว่าหน่องท่าผามีพฤติกรรมเป็นมือปืนเพราะที่ผ่านมาตั้งแต่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน 3-4 ปีจะเห็นว่าทำมาหากินปกติ ไม่มีนิสัยอันธพาลเป็นคนยิ้มแย้มยกมือไหว้ทักทายตลอด รู้แต่ว่าไปทำงานคุมงานก่อสร้างแต่ไม่รู้ว่าไปทำอะไรกับใครแต่เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ตกใจซึ่งเหตุการณ์นั้นโหดร้ายและ ได้มีการพูดคุยกับทางญาติทราบว่าไม่ติดใจอะไรเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ฟ้องพฤติกรรมของเขาอยู่แล้วผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านที่หนองท่าผาอาศัยอยู่ระบุล่าสุดที่สถาบันนิติเวชวิทยาพี่ชายพร้อมด้วยครอบครัวของหนองท่าผาเดินทางมาติดต่อขอรับร่างกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองกบตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าทว่ามีช่วงหนึ่งพี่ชายของหนองท่าผาได้พูดว่า จะไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆเพราะมันจบแล้ว น้องมันตายไปแล้วตายไม่ว่าตายอย่างหมาตนก็ภูมิใจที่มันตายอย่างหมาหมาพิษบูไม่ใช่หมาชิสุทางบ้านลุงผมก็เป็นกำนันคนพื้นที่รู้จักกันหมดอย่างไรก็ตามมีรายงานทางแพทย์ชันสูตรพลิกศพสถาบันนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจได้ทำการผ่าพิสูจน์ศพพร้อมทั้งรายงานไปยังพลตำรวจตรีสุพิชัยลิ่มศิววงศ์ผบก.สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเบื้องต้นไว้ว่าร่างกายถูกคมกระสุน4จุดได้แก่ 1. ใต้คางซ้าย 2. ลำคอขวา 3. ราวนมขวา 4. หน้ารักแร้ซ้ายกระสุนปืนทำลายกระดูกสันหลังอกปอดและตับทำให้เสียชีวิตความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้ออกมาพูดไว้ดังนี้ครับคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องทองถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศที่ออกมาว่าแม่เขา ออกมาว่าย่าพาน่ะใครๆก็เห็นว่าป้าไปซื้อทองมีคลิปยืนยันอยู่เซอร์ไพรส์ทั้งลุงพลเซอร์ไพรส์ทั้งย่าพาเป็นภาพที่ดีเป็นภาพที่ประทับใจแต่ก็มีหมาตัวหนึ่งที่อยู่ต่างแดนชอบทำคอนเทนต์เน่าๆชอบมโนชอบเก็บคลิปของคนนั้นคนนี้ไปวิจารณ์ป้าเขามีจิตสำนึกที่จะซื้อทองเซอร์ไพรส์ให้กับลุงเพื่อให้ลุงนั้นมอบให้กับผู้เป็นแม่ผู้ให้กำเนิดเป็นเรื่องที่ดีแต่มีคนปากหมาซึ่งไม่เคยซื้อทองเคยซื้ออะไรให้แม่ไหมไม่เคยคลิปนี้น่ะขอฝากถึงอีแก่ปลายแถวที่ออกมาว่าตอนนี้น่ะ มึงร้องเพลงยังร้องผิดเลย ร้องเพลงค่าน้ำนมน่ะยังร้องผิดเลย มึงจะไปวิเคราะห์คดีอะไรเมื่อวานนี้น่ะเป็นวันเกิดซึ่งพวกเรานั้นจ้างหมอลำมาน่ะ หนักหัวเหรอ เอาตังมึงมาจ้างเหรอ เปล่านั่นน่ะตังกู ตังของผมรับปากก่อนที่จะถูกหวยด้วย ถึงวันนั้นผมถูกหวยหรือไม่น่ะ ผมก็จ่ายค่าหมอลำ ผมกับแม่แอนน่ะคนละ 20,000 บาทแต่ก็ยังมีหมาออกมาดิ้นในเรื่องของหมอลำเรื่องของทองเมื่อวานป้าก็ซื้อให้จริงๆไม่มีการเอาคืนไม่มีคอนเทนต์ซื้อให้จริงๆน่ะซื้อให้ด้วยใจแล้วมึงน่ะเป็นใครมาอิจฉา ทั้งแป้งทั้งสำลีครบเซตเลยน่ะออกมานั่งอิจฉาเขาออกมานั่งว่าเขาในเรื่องของทองว่าเขาจะซื้อให้ป้ากับลุงน่ะมีธุรกิจเป็นของตัวเองซึ่งก็เป็นเงินเก็บเล็กผสมน้อยจากธุรกิจและเป็นเงินที่ได้จาก YouTube บางส่วนก็มีน้ำใจคืนกำไรให้กับผู้ให้กำเนิด มันเป็นเรื่องที่ดีในการกราบเท้าก่อนวันตัดสินและลุงพลก็ได้ประกาศลั่นบนเวทีว่าขอให้มีชัยในวันที่ 31 ผมถามลุงพลว่าสู้ไหมลุงพลบอกว่าสู้มา3 ปีแล้วทำไมถึงจะไม่สู้แกก็พูดลั่นมันเป็นฤกษ์งามยามดีการที่ได้รับคำอวยพรจากคุณพ่อคุณแม่ปู่ผ่องย่าพา เพราะฉะนั้นน่ะคนอย่างอีแก่ปลายแถวไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่ากลับไทยให้ได้ก่อนเถอะความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วพี่นาทีได้ออกมาพูดดังนี้ครับตอนนี้หมาออกมาอาละวาดดิ้นกันใหญ่เรื่องที่จัดหมอลำซิ่งจัดงานวันเกิดลุงพลบักแป้งอิจฉาหนักบีบน้ำตาร้องไห้เสือกไปทุกเรื่องมีเรื่องไหนที่ไม่เสือกบ้างอิจฉาเขานะสิเพราะบ้านมึงน่ะไม่มีปัญญาจ้างใช่เปล่าหมอลำ 4-5 หมื่นไม่มีปัญญาจ้างก็เลยต้องอิจฉาเขาการที่เขามีน้ำตา เป็นแห่งความปลื้มปิติคนอย่างมึงน่ะไม่เคยมีหรอกนะมีแต่น้ำตาแห่งความอิจฉาแต่ลุงพลน่ะน้ำตาของเขาเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ FC ทั่วโลกเขาให้ความสำคัญ มึงน่ะไม่มีใครหรอกนะ มีแต่แมวคนเดียวที่ให้ความสำคัญคนอย่างมึงน่ะมีน้ำตาแห่งความอิจฉาอิจฉาพี่อิจฉาน้องนี่คือน้ำตาของมึง ออกมาพร่ำพร่ำแต่เช้าน่ะเจ้าหน้าที่กูเป็นคนเอามาเองมันบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอกมียูทูบเบอร์อยู่น่ะไม่มีเรื่องหรอก มึงมามีเรื่องแน่ อิจฉาเขาไปเรื่อยน่ะเมื่อวานนี้เรามีความสุขกันมากทุกๆคน FC ทั่วโลกมีคนหนึ่งออกมาดิ้นบักเกิบบอกว่าไม่เคยเห็นจำเลยจัดงานวันเกิด มึงจะเคยจัดงานวันเกิดได้ไงมึงน่ะไม่มีตังค์มึงน่ะขี้งกวันเกิดของมึงไม่ต้องจัดหรอก จัดทีเดียวน่ะตอนมอนัง วันเกิดมึงน่ะไม่ต้องจัดหรอกนะจัดทีเดียววันมรณะมรณังเดี๋ยววันที่10อกแตกตายกว่านี้อีกอลังการกว่านี้งานประจำปีองค์คู่ปู่เราจัดทุกปีวันที่10ธันวานี่แค่วันเกิดลุงปีนี้นะยังขนาดนี้ปีหน้าคงดิ้นพร่านอลังการกว่านี้ปีนี้น่ะผ่านไปด้วยดี FC มาอิ่มกันทั่วหน้าอย่างมีความสุข เมื่อคืนน่ะ สำลีร้องคาราโอเกะ เสียงก็เพี้ยน ย้อมใจตัวเอง ทำไมน่ะมีหมอลำไปร้องคาราโอเกะกัน สำลีไม่ต้องไปอิจฉาเขานะ เห็นสำลีแซะตลอดน่ะ อย่าแซะเยอะ อิจฉาเหรอ เจอกันที่กกอก มีมุดดินหนี ข้อมูลแน่นมาก แป้งเกิบสำลีดิ้นกัน เป็นระบบ บ้านตัวเองน่ะไม่เคยมี จ้าหมอลำน่ะ ดิ้นกันอกแตกตายเมื่อวาน